สวัสดีค่ะทุกคนแง่วันนี้เราโดนจับมาในคุกของเนซึโกะจัง เนซึโกะฉันโดนข้อหาอะไรเหรอ แปลว่าอะไรเหรอ อ๋อทุกคนน้องจะว่าฟังรู้เรื่องแล้ว แปลว่า ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วไม่จ่ายตังค์ ก็เลยโดนจับมานะคะทุกคนแง่ แต่ตอนนี้เราแหกคุกกันเลยดีกว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนเราไปไหนเพื่อน นะคะมาคะ มายืนทำอะไรตรงนี้จ๊ะ เดี๋ยวพังประตูออกไปเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกคนสังเกตไหมคะ ในนี้จะมีแต่สีชมพู เพราะเสื้อของเนซึโกะอะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนน้องจะว่าขอกระโดดผ่านตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ชื่อ ตาย เอาใหม่นะคะทุกคน เมื่อกี้น้องจะว่าตายนะ Sorry sorry I'm sorry everyone โอ๊ยตายอีกแล้ว มาค่ะ ตอนนี้เราต้องตั้งสตินะคะบล็อกสุดท้ายเนี่ย อย่าเลยเราต้องตั้งสติบล็อกสุดท้ายนะคะ ชึบ เรียบร้อยผ่านมาได้แล้ว อาเชฟ ด่านต่อไปจะเป็นด่านวิ่งหนีเนซึโกะนะคะ ด่านสี่แล้วว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องจะว่าหน่อย น้องจะว่าเนี่ย ไม่เคยผ่านด่านนี้มาก่อนเลย แต่เคยผ่านครั้งหนึ่งแล้วนะทุกคน ลุยเลยไหมทุกคน เป็นกำลังใจให้น้องจาว่าด้วยนะ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ไม่นะเนซึโกะอย่า สุดชีวิตนะคะ โอ้ยเนซึโกะอย่าเพิ่งตามหนูมา ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ โอ้ มวลอสูรโลหิตเขาให้ กะจะรอดแล้วเชียว แต่ตอนนี้นะคะเราไม่ต้องกดปุ่มแล้วนะ เพราะเราไปกดปุ่มแล้วนะคุณ แล้วก็เดินผ่านไปได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงขอเล็งก่อนนะคะ ไป แล้วนะคะ แล้วก็ไปเลยจัดการวิ่งไปเลย จะบอกว่าน้องเนซึโกะเป็นน้องที่วิ่งไวนะคะ เอาบังหน้าจอบังหน้าจอบังหน้าจอ เดี๋ยวนะหนูไม่ได้ทำอะไรผิด เข้าใจหนูหน่อยเนซึโกะ หนูไม่ได้ทำอะไรผิด เย่ หนีรอดแล้วนะคะ โอเคน้องนิน อุ้ยเอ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 ้ยตกใจหมดตกใจหมด ต่อไปตุ่ม เรามาดูที่ห้องน้ำกันนะคะ โอ้ สกปรกมาก เดี๋ยวไปดู สวัสดีค่ะอิโนสุเกะหุ่นล่ำบึก เดี๋ยวเราเปิดห้องนี้กัน คนจมชักโครกนะคะ ต่อไปเป็นขุดหลุมค่ะ ต่อไปเป็นโอ้ หน้าทิ่มชักโครกเหม็นไหมคะพี่ โอ้ยเหม็นมากเลย เฮ้ย มาเปิดดูคนอุนจิได้ยังไงขอโทษค่ะพี่ หนูเพิ่งแหกคุกมาค่ะ ลงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะมูซันโคคุชิโบ แล้วก็อีกคนนึงจำชื่อไม่ได้นะคะ ใครรู้ช่วยพิมพ์มาบอกด้วยนะ แต่ตอนนี้เราต้องกระโดดผ่านไปก่อนค่ะ เนซึโกะอย่าเพิ่งทำอะไรพี่เลยนะ พี่เป็นแฟนคลับน้องนะเนซึโกะ ทดสอบนะคะ มาค่ะถึงแล้วนะคะสวัสดีค่ะทันจิโร่น่าโกรธ ตรงนี้มันจะยากมากเลยนะคะทุกคน ตายทันที ตั้งสตินะคะ ทุกคนด่านนี้น้องจะว่าไม่ผ่านเลยอะ มา กระโดดมาอีกรอบนึง พลาดท่านะคะทุกคน ตอนนี้ต้องให้คนอื่นช่วยเล่นละค่ะ เล่นไม่ผ่านสักทีนะคะ ให้ป๊าป๊าช่วยเล่นนะคะ เพราะป๊าป๊าเป็นคนที่กระโดดเอาบี้เก่งค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณชิโนบุแล้วก็คุณหมาเอเลี่ยน ทุกคนด่าน นี้น้องจะว่าไม่ชอบเลย เอือตาย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องจะว่าด้วยนะ เอือ <laughs> ทุกคนมันห่างเกิน เอือ มันห่างเกิน เอือ ตอนนี้ต้องให้ป๊าป๊าช่วยเล่นอีกแล้ว เล่นไม่ผ่านเลยสักกระดาน มาเลยนะคะ ให้หนูเล่นนะ
อืมอ่ะ เฮ้ยไม่รอลูกมันวิ่งมาก่อนเหรอ
ป๊ามันมาแล้ว
แบน เร็วเร็วทันแล้วทันแล้ว
นั่นนั่นนั่น ด่านต่อไปน้องจะว่าไม่แน่ใจนะคะ โอ้ยทุกคนตรงนี้น้องจะว่าไม่ชอบเลยมันมีใครอยู่คะเนี่ยมุซัน มุซันอันนี้ต้องให้ป๊าป๊าเล่นนะคะด่านนี้ไม่ผ่าน
เฮ้ยเล่นก่อน
แน่นอน ด่านนี้ไม่ผ่านแน่นอนชัวร์
เล่นก่อน
ด่านนี้ไม่น่าผ่านนะคะ เรามีตัวช่วยไหมอ่ะ
ไม่เอา มา
Robux มันเยอะ
เออไป
เรามีแค่10 Robux เองทุกคน
มา
คีบุซึจิมูซันฉันเป็นคนฆ่าแกเอง แต่ยังไม่ไป
รอเขาเดินมาทางนี้ก่อน
รอไปก่อน เพื่อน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  อันนี้น่าจะไม่ผ่านแหละพอเล่นทุกครั้งน้องจะว่าไม่เคยผ่านเลยนะคะ
อืม ไปแล้วไปแล้วไปเดินไป
โอ้ย
เออมันต้องไปทางนี้
มูซัน โอ้ย
อ้าวเปิดไม่ได้อีก
เอาเปิดไม่ได้
เปิดได้แล้ว
เออ ตาย
อ่ะทีนี้ไม่ต้องไปเปิดละ
ไม่ต้องไปเปิดแล้วหรอ
อืม
ไปไหนนะ ต้องไปตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ตรงไปเลยเหรอ
อืม
เรามูซันออกไปก่อน แป๊บนึงเราให้เขาไปเลย
โอ้โหวิ่งมาเลยอะ
วิ่งเร็วจัด
เฮ้ยขึ้นบันไดขึ้นบันไดกระโดดขึ้นบันไดกระโดดกระโดด
เย่เก่งมาก หมายถึงชมน้องจะว่านะคะ
อืม
แน่จริงก็ขึ้นมาด
เดี๋ยวก็ลงีไปหามันใหม่หรอก เออเรียบร้อย ไม่จริง
ไมเคิลแจ็คสัน อีกแล้วว่าทุกคน
นี่จริงๆตอนนี้มีโล่อะแต่ว่าโดนจับได้
ไหนเลย
เนี่ยบาเรีย
ไหน
ต้องไปตายใหม่แล้วกันเดี๋ยวบาเรียเกิด
บาเรีย
อืมเมื่อกี้บาเรีย
คืออะไรบาเรีย
ที่เป็นฟองสบู่อะ
ฟองสบู่
อืม
แล้วไงอะคะ
ก็ไม่ตายไง ถ้าตอนที่มีบาเรียอยู่มันน่าจะไม่ตาย ลองดู
แป๊บหนึ่ง
ไปโดนมูซันจับได้ก่อนไป
รอคีบูซิจิมุซันไปก่อน ตอนนี้มันดักอยู่หน้าประตูนะทุกคน น้องจะว่าไม่ชอบเลย บอกแล้วเล่นไม่ได้อะทุกคน
ไป
ไปเลยอ่ะ เอาเลยอ่ะ เฮ้ยน่ากลัว ทุกคนน้องจะว่าไม่กล้าเล่นแล้วอ่ะ
ไปเร็วอ้าวมันกลับมาแล้ว
คีบูซิจิมุซันน่ากลัวจริงๆด้วยทุกคนจะขาดใจตายแล้วเมื่อกี้ยังผ่านได้อยู่เลยนะทุกคน <laughs> ห่วยก็ได้ ฟองสบู่นั้นเหรอ คิบุสุจิวิ่งไวเวอร์
เนี่ยตอนนี้พอเกิดใหม่ผมก็วิ่งไปเลย
วิ่งสวย
อืมเนี่ยบาเรียเกิด วิ่งไปเลยไม่ต้องรอ อืม อ้าวก็จับได้เหรอ
ก็จับได้นี่
แล้วมันมีบาเรียทำไมอ่ะ แล้วมันมีบาเรียทำไมอ่ะ ไม่รู้ดิ เอ้าไม่ทัน
ทุกคนน้องจะว่าตายบ่อยเกินอะ เสียชีวิต10อะ บาบอไปกับเพื่อนนะคะ หรือว่ามันคนละจอกันหรือเปล่า
อืมคนละ
มันขึ้นมาได้ เหนื่อย
เร็ว
ตกใจหมดเลย
พอไหมพอไหมเดี๋ยวค่อยมาต่อพรุ่งนี้
เฮ้ยต้องให้ป๊าเล่นละ
รอก่อนรอก่อน รอ
ทุกคนเราต้องรอให้ป๊าเล่นแล้วค่ะ
ปาช่วยนะ มาดามให้ปาช่วยหน่อย ให้ปาบอกเลย
ไปเลย ระวังนะ
อืม
แล้วมันก็จะ
อืม
ฟ้าระวังมันตก
โอ้
ฟ้าออบบี้เก่งนะคะ
สบายมาก
ค่ะต่อไปมีลิฟต์นะคะทุกคน ลิฟต์ขึ้นไปไหนเอ่ย ทุกคน น้องจะว่าบินได้วู้ฮู้ วู้ฮู้ เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านนี้เราต้องกิน speed power นะคะโอ้โห
ด่าน speed power จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยยังเก่ง อ้าว
โฆษณามันบัง
เธอไปกดโดนเอง
ตายไปหลายครั้งมากเลยค่ะ
อ้าวทำไมกระโดดสองทีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะมือมันไปโดนค่ะ โชคดีโชคดี
อือหือเกือบไม่พ้น อ่าสุดยอด
ปีนขึ้นบันไดแล้วค่ะทุกคน อู้ ตกใจหมดเลยอาคาสะเซนิสึแล้วก็ธานอสนะคะ เผื่อใครยังไม่ดูสควิดเกมดูได้เลยนะ และดาบพิฆาตอสูรก็ดูได้นะคะ ไหนๆก็ได้แหละ <laughs> ประเด็นนะคะคือไหนๆก็ได้ อ่ะ เปิดดูก่อน ฮะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ฟื้นฟูอะไร
อะไรอ่ะ
อ๋อตั้งบันไดใหม่มั้ง อ่ะไป
แป๊บนึงค่ะ โอ๊ย ทุกคน ออกไม่ได้ทำไงดี เราต้องเดินตรงเหรอ 1 2
อืม โอ้โห ทางแคบเกิน เนี่ย
มันขึ้นไม่ได้เลย
นี่ สุดยอด ไวมากสองทีเอง
ด่านพัดลมนี่ไม่ง่ายเลย
จะกระโดดทำไมล่ะ
ป้องกันการตกเอื้อ ตกแทน ด่านนี้มันยากมากเลยนะ
ไม่ มันไม่ต้องกระโดดไง
เรียบร้อยค่ะ ปีนขึ้นแล้ว ถึงท่อแล้ว เอื้อ ตาย
จะรอดไหมเนี่ย
นี่เนซึโกะเขาไม่อยากให้เราหนีขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณทำผิดก็ต้องรับโทษ พอฉันแค่ ซื้อข้าวเหนียวแล้วไม่จ่ายตังค์เองนะ เรื่องนั้นมันเกี่ยวข้องไหมคะ
เดินไปไหน
เอาเลยค่ะเลย กลับมาที่เดิม ค่อยยังชั่ว
แล้วจะลงไปทำไม ไม่ไปต่อ
จะรอดไหม ทุกคนมันกดเดินอ่ะ เอ้า
อืม
ตกไปคือตายนะ
ไปไหนคะ
ไปหมุนค่ะ เป็นหมุนวาวค่ะ
นี่ไม่ได้เดินกลับมา จะหลงทิศแล้วล่ะ
เดินกลับมา นี่น้ำ
ก็จะหนึ่งถามว่าจะกระโดดไปไหน กระโดดลงมาทำไม เริ่มใหม่
เอื้อ
ตัวเองหลงทิศเองอะ
กรรมของคนหลงทิศนะคะ ระวังกรรมนี้ไว้ด้วย เวรกรรม โอ้ย ไมเคิลแจ็คสันนั่นจับตัวเรามาทำไม ไมเคิลที่เรียกไมเคิลแจ็คสันนั่นก็คือมูซันนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะ เอื้อ ห้ามลอกเลียนแบบตายเลย โอ๊ย เอา ทุกคนตายบ่อยมากเลยนะคะ ปั๊บนี่ง่ายมาก เอา ป๊าไปขึ้นดีๆ ค่ะ
อ่ะได้
ตอนนี้ถึงด่านปิดวาล์วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปปิดวาล์วก่อนแป๊บนึงนะเพื่อน ปิดวาล์วตาย มันชอบตายอยู่แบบนี้แหละค่ะ คำเตือนก็คือ ระวัง
ยังปิดไม่ครบเลย เนี่ยเดินลงไปตรงเนี้ย หมุนลงไปข้างล่างกันดิ นั่นแหละ
ตาย เดี๋ยว
เดินลงบันไดนี้ก่อนนะง่ายๆ ไปปิดวาล์วให้แม่
ชื่อไปปิดวาล์วก่อนนะคะทุกคน ข้างล่างระวังให้ดีเพราะมีพัดลมความดันสูง ได้แล้วอีกหนึ่งวาล์ว ตาย ได้แล้วอีกหนึ่งวาล์วคือตายนะคะ
เนี่ยไปทางนี้
ไปทางนี้ก่อน
อืม ก็ได้ เดินลงไปก็ได้มั้ง เออเนี่ยได้ละ เนี่ยกระโดด ข้ามเส้นเนี่ยปึ๊บเออแล้วก็เดินไปทางนู้น วาวสุด
เราเจอทางลับนะคะ และมันจะขึ้นยังไงเนี่ย มาไม่เป็นไร
ขึ้นบันได
ขึ้นบันไดแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งเท่านั้นนะคะ เอ้า กลับมาที่เดิม ไม่เป็นไรต้องเริ่มใหม่นะคะ ทุกคนด่านนี้มันเล่นยากนะคำเตือนก็คืออะไรรู้ไหมคะ คำเตือนก็คือระวังห้ามตกเด็ดขาด ป๊าป๊าไปหา ที่เล่น ป๊าป๊าเล่นอยู่นะคะ ป๊าป๊าแนะนำทุกคน ป๊าป๊าแนะนำตัวทุกคนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะป๊าป๊าน้องจาว่า อ่า
ด่านนี้หนูต้องเล่นเองใช่ไหมคะ
ลองเล่นดูก่อน
ฟิว
น้องจาว่าน่าจะเล่นมาได้ถึงแค่ด่านเมื่อกี้
มือมันเผลอไปโดนนะคะ น่าจะเล่นได้แค่นี้นะคะ ทุกคนมือมันไปโดนตลอดเลย ปุ่มนี้เกะกะจัง สรุปก็คือ ทุกคน น้องจะว่าสำหรับน้องจะว่าแล้วมันเล่นยากนะคะ แต่สำหรับทุกคนอาจจะเล่นง่ายนะ ก็คือเริ่มใหม่เหมือนเดิมนะคะ สรุปก็คือตายทุกครั้งเลยนะคะทุกคน
กระโดดผิดจังหวะไง
หนูนะคะกระโดดผิดจังหวะนะคะป๊าป๊าเขาแนะนำบอกมาเมื่อกี้นะคะ
ใช่ไหมเธอกระโดดตลอดไง
กระโดดผิด
เธอไม่ได้ค่อยกระโดดตอนที่มันเป็นขีดสีขาวอะ
อีกแล้วอ่ะ
มันไม่ต้องหมุนอันนี้เลยปล่อยเลยกระโดดอย่างเดียวด่านนี้คือกระโดดอย่างเดียวเลย
มัน
เออ
ไม่ได้ไง
ทำไมไม่ได้ก็บอกแล้วกระโดดอย่างเดียวเลยด่านเนี้ย ไม่ต้องเดิน
อีกแล้ว ตายซ้ำตายซ้อน เสียชีวิตมา 998 ครั้งแล้วค่ะ
พอไหมไปหัดเล่นกันดีกว่า
อันนี้ป๊าป๊าเป็นคนที่เล่นออบบี้เก่งนะคะ แต่ป๊าป๊าไม่เคยเล่น นี่มาก่อนนะคะ แต่ว่าป๊าป๊ามีความชำนาญเรื่องการเล่นเกมนะคะ
จ้ะ
อ๋อ ทักทาย วิว วิ อ่ะ วิว อ้ว โอ้ย กระโดดแล้ว
กระโดดกลับไปเลย เล่นเกมยังไงให้กลับไปด่านหนึ่ง
โอ้ย มันต้องห่างๆหน่อยนะคะ ตรงนี้
ได้แล้ว
ได้เลย มาค่ะ ตอนนี้แล้วค่ะ ลงหลุมไปนะคะ ไม่ใช่หลุมสิ เฮ้ย พ่อครัวเซนอิซึ ฮิฮิฮิฉันจะจับ เนซึโกะจัง ฉันจะจับคนที่ทำร้ายเธอให้ได้เลย เอาเดี๋ยวนั่นมาเซนอิสึนี่ ช่วยฉันออกไปจากที่นี้ทีทันทีเลย มาค่ะ อันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราต้องเล่นนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ เราจะว่าแบบ ตอนนี้ดึกมากแล้วนะคะ ต้องไป กินไปซะ เลือดเราเนี่ยแหละค่ะ จะหมดค่ะ มันมีเมือก เหนื่อยใจ
เออไม่ได้เดี๋ยวไม่ เออเรียบร้อย
ทุกคน เซนอิสึมันตัวใหญ่
เลือดเซนซีมันลดบ้างปะเนี่ย ไม่เห็นโดน ไม่โดนเลยอ่ะ แล้ว ชนกำแพง เฮ้ยเรากับมันใครจะตายก่อนกัน
เราตายก่อนมันค่ะ ทุกคนอุตส่าห์แท้ๆเซนิสึมัน
ยิงตรงนี้เลยได้ไหม เฮ้ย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 ชนกำแพงอีกแล้ว นิดเดียวอีกนิดเดียวเร็วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเร็วเร็วเร็ว คือเราตายก่อนอีกแล้วอ่ะ
โอเค
นิดเดียว
อีกนิดเดียวเฉียดฉิวไปอีกนิดเดียว
อืม ไม่โดนมันเลยจ้ะมาเลือดไม่ลดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเย้ อ่า
ตูม ระเบิดพลังบาซูก้า ปิ้วตายไปแล้ว เอาเป็นว่าเหตุการณ์แหกคุกจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย